สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Bento Tamako นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาออกกำลังกายกันครับ เราก็จะเล่นหลังกับหน้าแขนกัน ผมก็จะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะเวลาออกกำลังกายไปด้วย มาอย่างแรกเราก็มาเริ่มวอร์มก่อนครับ ยืดกล้ามเนื้อบิดซ้ายบิดขวา เพื่อเป็นการให้กล้ามเนื้อได้ยืดออก ไม่ให้เราได้รับบาดเจ็บช่วงที่เราออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะเน้นยืดให้มันเยอะๆหน่อย ยืดส่วนต่างๆ ยืดหลัง ยืดไหล่ แล้วก็หมุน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 ซ้ายหมุนขวา บิดไปบิดมานะครับ แล้วก็มีข้อมือนะครับ ที่สำคัญเวลาเราเล่นหลัง ถ้าเราไม่ยืดหรือว่าไม่ผ่อนคลายให้มันคลายก่อนว่าเราไปเล่นแล้วก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ แล้วผมก็จะใส่ที่รัดหน้าท้องด้วยนะ ซึ่งมีประโยชน์เปล่าไม่รู้ อาจจะมีนะครับทุกคนลองไปหาดูด้วย อ่า แล้วก็ล็อก โอเค แน่นละ ไป เริ่มแรกเราก็จะไปลองปรับ ปรับระดับ ระดับเพื่อให้มันล็อกเข่า เพื่อให้เราได้เซฟขาเวลาเล่น แล้วก็ปรับน้ำหนัก แล้วก็ค่อยๆเริ่มจากน้ำหนักน้อยๆนะทุกคน ค่อยๆโฟกัส เน้นท่าที่ถูกต้อง แล้วก็ค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไป ผมก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดูครับ ผมก็จะแอน แอนอกนะเวลาเล่นทุกคน เราก็จะแอนอกรับเพื่อให้หลังได้ทำงานเต็มที่นะ แล้วแต่เทคนิค บางคนก็มองบนบ้าง บางคนก็มองเหล็กบ้าง แล้วแต่ทุกคน ผมก็จะเน้นโฟกัสให้มันลงไปที่หลังนะ สังเกตดู ลงแอนอกรับ ท่านี้ผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับทุกคน สี่เซต ไปเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันดีกว่า ท่านี้ก็เริ่มเหนื่อยละ พอละ ไปดีกว่า ท่านี้ก็จำชื่อไม่ได้นะอะไรทุกคน โลโลอะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็จะเป็นการดึง ดึงเข้ามานะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะเป็นหลังด้านในล่างๆนิดนึง แล้วก็ปรับน้ำหนัก ดูนะครับ เน้น เน้นโฟกัส แอนอกรับ พยายามดู ดู ดู ดูอะไรล่ะ โอ้ ดู <laughs> ทุกคนเนี่ย ผมก็จะพยายามแอนอกรับตลอดนะครับ บีบ บีบด้านหลังเพื่อให้มันหลังได้ทำงาน โอเค เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเหล็กนะ เพื่อให้เราจับกว้างขึ้นนะครับ พอเราจับกว้างขึ้นมุม มุมของแขนแล้วก็องค์ประกอบต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะ เราก็จะลดน้ำหนักนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าถ้าหนักไปเราอาจจะหลุดโฟกัสไปได้ เนื่องจากเรายังไม่ชินกับน้ำหนัก อันนี้ก็จะกลับจับกว้างนิดนึง เราก็จะดึงเข้ามาทุกคนสังเกตดูมันก็จะเป็นมุมด้านในนะครับ อยู่ด้านล่างไหล่นิดนึง จะเป็นส่วนนี้ ต่อไปก็จะเป็นดัมเบลโลนะทุกคน ท่านี้ผมก็จะค่อยๆเริ่มจากน้ำหนักที่น้อยนะ ค่อยๆดึงพยายามโฟกัส ท่านี้พยายามทำให้หลังตรงนะทุกคน โอเคผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วขอพักกินน้ำแป๊บนึง ไปต่อกันเลย เอ้าหันตูดเฉยเลย โอ้ ดูนะครับทุกคน พยายามทำให้หลังตรงนะ แล้วดึงขึ้นมา บีบ บีบด้านหลังปีกช่วงปีก เอ๊บ เอ๊บ บีบไว้ อ่า ดูมุมด้านหน้านะ มุมด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พยายามดึง ดึงให้สุดนะครับ ดึงขึ้นไปให้สุด โอเค ทุกคนต่อไปก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้เล่นหลังล่างนะ ที่ผมประยุกต์เอา ใช้กับเก้าอี้ที่ดึงโลนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็สังเกตดูหลังล่างเราก็จะทำงาน มุมต่างๆ ท่านี้มันก็จะหนีบหำนิดนึงนะ <laughs> ต้องระวังนะ พยายามเอาขาบีบไว้นะ โอเค ทุกคนต่อไปผมก็จะมาเล่นหน้าแขนนะ ท่านี้ก็เป็น ใช้ดัมเบลเล่นธรรมดานะ ปกติพื้นฐานสลับซ้ายขวาไป พยายามเล่น ถ้าทุกคนแขนไม่เท่ากันหรือว่า ขนาดความโตมันไม่เท่ากันเนี่ย พยายามเล่นข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้า เล่นข้างที่ถนัดก่อนเนี่ย อย่างถ้าเราไม่ไหวเนี่ย ข้างที่ถนัดเรามีขนาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะตามไม่ทันนะทุกคน พยายามเล่นข้างที่ไม่ถนัดนะ อย่างข้างซ้ายเรา ไม่ค่อยได้ใช้งานมันก็จะเล็กนิดนึง เราก็พยายามเล่นข้างซ้าย อย่างถ้าน้ำหนักมัน ไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็อย่างมันได้สักสิบทีเนี่ย โอเค เราก็ไปเล่นข้างขวาสิบที มันก็จะ balance กัน แต่ถ้าเราไปฝืนเล่นข้างที่ถนัดก่อนแล้ว แล้วข้างที่ไม่ถนัดเราเล่นไม่ถึงขนาดของแขนมันก็จะไม่เท่ากันนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าแขนด้านนอก แล้วก็ปิดท้ายผมก็จะมา cardio นะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะทุกคนช่วงแรกๆ โอเค ทุกคนโปรแกรมหลังกับหน้าแขนผมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ไปครับ สวัสดีครับ